วัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่ามึงนอนมึงตาย แล้วผมจะมาทำการวิเคราะห์ด้วยนะครับ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยทิ้งปมไว้กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวพูดถึงเนื้อเรื่อง แล้วก็อาจจะเป็นการสปอยซะค่อนข้างเยอะสักหน่อยนะกันนะครับ เพราะว่ามีหลายจุดเนี่ยที่ผมสงสัยและอยากจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าใครอยากจะไปรับชมกันก่อน ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ แล้วค่อยกลับมาฟังใหม่ เพราะคุณอาจจะงงเหมือนกันกับผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอไปพูดถึงเนื้อเรื่องคร่าวๆ แล้วจะไปทำการรีวิว และวิเคราะห์ต่อจากนี้นะครับ ซึ่งส่วนวิเคราะห์เนี่ยจะเป็นส่วนของการสปอยด้วย เรื่องราวจะเปิดเรื่องมาที่กลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่มาจัดงานปาร์ตี้แล้วก็เล่นผีถ้วยแก้วกันในงาน ด้วยความคิดที่พวกเขาเนี่ยคิดว่าเป็นเกมหลอกเด็กก็เลยท้ากันเล่นแบบเล่นๆ แต่แล้วทุกคนก็ได้เจอกับเรื่องแปลกๆ หลังจากเล่นผีถ้วยแก้วแล้ว พวกเขาก็ไม่สามารถหลับไหลได้เหมือนเดิมอีกต่อไป ใครก็ตามที่เผลอหลับจะต้องเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่คืบคลานเข้ามาเอาชีวิตเขา หลังจากนั้นพวกเขาต้องพยายามหาทางเอาตัวรอดจากเรื่องนี้ แต่ก็ไม่มีหนทางใดที่จะสามารถทำมันได้ นอกจากความตายเท่านั้น เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นั้น เมื่ออริน หญิงสาวที่มีปัญหาการนอนไม่หลับ และเบล เพื่อนสนิทของเธอที่อาศัยอยู่ด้วยกัน ก็ได้พาเธอไปหาร่างทรง เพื่อไขปริศนาการนอนไม่หลับนี้ จึงทำให้อารินค้นพบความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวของเธอ และได้พบกับชายหนุ่มที่มีชื่อว่าไทย ที่เขาได้มีความเกี่ยวข้องกับผีถ้วยแก้วเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนมีเรื่องราวลึกลับที่เชื่อมโยงกัน อันนี้เป็นเรื่องย่อที่เขาได้ปล่อยออกมานะครับ ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเนื้อหาต่อจากนี้ ขอรีวิวขั้นกลางก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าความคิดเห็นเราไม่ตรงกัน ขออภัยไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ผมให้คะแนนเรื่องนี้ไว้ที่ สองจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ หลายๆคนก็คงจะบอกว่าทำไมมันน้อยจัง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหาข้อดีข้อไหนมาบวกคะแนนให้กับเรื่องนี้ ไปพูดถึงข้อดี สองจุดห้า กันก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงข้อเสียกันบ้าง ข้อดีของเรื่องนี้อย่างแรกเลยก็คือ ภาพเรื่องนี้มุมกล้องต่างๆ ออกมาดูดี ไม่ว่าจะเป็นแสงหรือฟิลเตอร์เนี่ยค่อนข้างออกมาดูดีเลยนะครับ ฉากต่างๆที่เขาเนี่ยได้ถ่ายทำในบริเวณที่มีการเล่นผีถ้วยแก้ว หรือฉากที่พูดคุย เฟรมที่ซูมหน้าฉากที่เหมือนมีอาการหวาดกลัวอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างที่ทุกคนได้ดูก็จะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทำร่วมกับโซนี่ด้วยนะครับ ภาพเนี่ยก็ต้องออกมาดูดีอยู่แล้ว แล้วก็ให้คะแนนความกล้าแล้วก็ความแปลกใหม่ของพล็อตเรื่องนะครับ ที่เขาเนี่ยพยายามจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับการเล่นผีถ้วยแก้ว เล่นไปแล้วก็จะเจอผี แล้วก็ห้ามหลับ ถ้าหลับเนี่ยตาย จริงๆแล้วพล็อตเรื่องเนี่ยน่าสนใจนะครับ แต่นำเสนอออกมาได้ไม่น่าสนใจเลย แล้วก็มีนักแสดงคนหนึ่งนะครับ ที่รับบทเป็นเบลในวัยเด็ก ซึ่งบอกว่าน้องเนี่ยยังอายุไม่เยอะนะครับผม แต่น้องเนี่ยเล่นดี หน้าตาดี แล้วก็มีฉากที่ผีเข้าสิงเนี่ย แม้จะเป็นฉากเล็กๆน้อยๆ แต่ผมรู้สึกว่าน้องเนี่ยน่าจะอนาคตไกลนะครับ ไม่รู้ว่าน้องเป็นใคร ถ้าเกิดว่าใครรู้จักก็แปะวาร์ปไว้หน่อยก็ได้นะครับเผื่อไปติดตามกันในอนาคตเนี่ยอาจจะได้เห็นน้องแสดงในเรื่องอื่นๆอีก ซึ่งสัดส่วนใหญ่ในเรื่องนี้ก็จะมีนักแสดงใหม่กับนักแสดงที่มีผลงานอยู่แล้วเล่นปะปนกันนั่นเอง แล้วก็ผมให้คะแนนความเซ็กซี่ของนักแสดงหลายๆคนด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาเหมือนจะมีการขาย สิบแปด บวกในหลายๆฉากนะครับ ถ้าใครเนี่ยอยากดูฉากพวกนี้เนี่ยเรื่องนี้มีให้เห็นหลายๆฉากเลยนะครับ ให้คะแนนความเซ็กซี่ของนักแสดงบางคนแล้วกันนะครับนี่เป็นข้อดีที่ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยหาได้จากหนังเรื่องนี้แล้ว ไปพูดถึงข้อเสียกันบ้างละกัน เอาแบบรวมๆก่อนที่จะไปวิเคราะห์ความงงของผมนะครับ หลักๆเลยก็คือพล็อตเรื่องนะครับพล็อตเรื่องเนี่ยไม่ได้มีการขยายหรือมีการเฉลยในหลายๆปม พยายามเอาปมนู้นมาขมวดกับปมนี้ ให้ให้เราเนี่ยพยายามจับไทม์ไลน์เอาเอง แต่ถ้าดูที่ไทม์ไลน์แต่ละไทม์ไลน์แล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะงงนะครับ บางคนหลุดไปในโลกวิญญาณ แล้วก็ไปเจอกับอีกคนนึง แต่ไทม์ไลน์ณปัจจุบันก็ยังมีชีวิตอยู่ สรุปแล้วแยกออกเป็นสองร่าง หรือยังไงกันแน่ อันนี้เดี๋ยวไปวิเคราะห์กัน แล้วก็การถ่ายทำการตัดต่อนะครับ มันก็ค่อนข้างจะแปลกมากๆ เหมือนบางฉากเนี่ยจะตัดไปไหนก็ตัดไปเลยอยากหายบางคนก็หายไปเลย ซึ่งตัวหนังเนี่ยพยายามให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกัน แล้วก็เล่าแบบ part ใคร part มันอะไรแบบนี้นะครับ และการแสดงของนักแสดงบางคนเนี่ยก็ยังใหม่อยู่ ก็อาจจะมีเล่นแข็งบ้าง ส่วนประเด็นเลยที่แบบว่าค่อนข้างจะเห็นได้ชัดไม่รู้ว่าโรงอื่นเป็นไหม แต่โรงที่ผมดูเนี่ยเสียงที่เขาเนี่ยตะโกนใส่กันเป็นกลายเป็นเสียงที่แตกเหมือนลำโพงแตกเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ที่คนที่ไปดูเนี่ยได้ยินแบบผมไหม แต่มันดังมากๆ แล้วก็ฉากที่ผีโผล่มาเนี่ยคือแบบ jump scare แบบสุดๆ ดนตรีค่อนข้างดัง แล้วก็ผีเนี่ยก็โฉบไปโฉบมานะครับ ผมคิดว่าที่เราไม่ได้เห็นหน้าผีแบบชัดๆแบบเต็มๆเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ makeup นะครับ ถ้าเห็นชัดเนี่ย makeup มันอาจจะไม่เนียนก็ได้ อันนี้แบบรวมๆที่ผมเนี่ยรู้สึกได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มันไม่รู้ว่ามันจะไปสนุกตอนไหน แม้ว่าตัวหนังจะพยายามให้เราเนี่ยเดินตามเรื่องไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่รู้ไม่เห็นจุดพีคของเรื่องเลย สรุปแล้วก็ไม่มีวิธีแก้ไขว่ามันจะตายหรือไม่ตายก็ปล่อยเบลอกลายเป็นทุกคนเนี่ยสุดท้ายก็ต้องหลับ พอหลับแล้วก็ต้องตายทั้งหมดอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ ผมเลยให้คะแนนไว้ที่ สองจุดห้า เต็มสิบนะครับ ส่วนใครไปดูแล้วเนี่ย ถ้าชอบมากกว่าผมก็คอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าให้กันกี่คะแนน เดี๋ยวผมขอวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการสปอยตามเนื้อเรื่องไปนะครับ จากเรื่องย่อที่เขาได้บอกเอาไว้แล้วว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่จัดงานปาร์ตี้ แล้วก็มีการนำผีถ้วยแก้วเนี่ยมาเล่นกัน คนที่เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยเขามีชื่อว่าต้น มีน้องชายที่มีชื่อว่าเติ้ล แต่เติ้ลเนี่ยไม่ได้เล่นนะครับ ต้นเขาเล่นกับเพื่อนที่มีชื่อว่าแดนนี่ แล้วก็เพื่อนรุ่นน้องอีกคนนึงเนี่ยที่ยังเรียนอยู่ เขามีชื่อว่ารัฐ หลังจากที่ทุกคนนั้นเล่นไป พวกเขาก็เหมือนจะหลุดไปในโลกวิญญาณ ซึ่งตัวหนังเนี่ยพยายามจะบอกว่าโลกในโลกนี้เนี่ยมันมีสองโลก ก็คือโลกจริงๆกับโลกวิญญาณนั่นเอง ซึ่งมันก็ง่ายมากๆด้วยการที่เราเนี่ยเล่นผีถ้วยแก้ว เราก็สามารถหลุดไปในโลกวิญญาณได้ ซึ่งโลกวิญญาณเราก็ได้เจอวิญญาณ หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยเมื่อได้เล่นผีถ้วยแก้วไปแล้วนะครับ มันก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถหลับได้ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเผลอหลับก็จะเห็นผีที่โผล่เข้ามาในความฝันตลอด เหมือนแบบจะมาเอาชีวิต สไตล์ก็ประมาณเฟรดดี้ครูเกอร์อะไรประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นในตัวอย่างเลยว่านักเรียนชายที่มีชื่อว่ารัฐเนี่ยตอนที่เขาไปเรียนเขาก็ไม่สามารถนอนได้ เพราะเขาเหมือนได้ยินเสียงผี ผีจะโผล่มาให้เขาได้เห็นตลอด เขาจึงไม่กล้าหลับนะครับ แต่ว่าเมื่อเขาเนี่ยเผลอหลับก็ถูกผีเนี่ยเล่นงาน จนทำให้เขานั้นเสียชีวิต แต่ด้วยความที่ว่ารัฐเนี่ยเป็นลูกชายของตำรวจ จึงทำให้ตำรวจคนนั้นนะครับ ต้องไปตามสืบว่าทำไมลูกชายของเขาเนี่ยต้องตายแบบนี้ เป็นเพราะว่าไปปาร์ตี้ไปเล่นยากันหรือเปล่า จนคนในกลุ่มนะครับก็ต้องมาบอกว่าตัวของรัฐเนี่ยเขาไปเล่นผีถ้วยแก้ว จนหลุดไปในโลกวิญญาณ ซึ่งคนที่สามารถตอบได้ก็คือเป็นหมอดูที่มีชื่อว่าหม่อม ซึ่งพ่อเนี่ยก็อยากไปตามหาดวงวิญญาณของลูกชายเนี่ยให้กลับมา หม่อมเนี่ยก็เลยบอกว่าให้พ่อเนี่ยเล่นผีถ้วยแก้วซะ แม้ว่าหม่อมเนี่ยจะไม่แนะนำนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าพ่อเนี่ยอยากจะไปตามลูกชายกลับคืนมา แต่จริงๆแล้วลูกชายของเขาเนี่ยได้ตายไปแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยตัวของตำรวจคนนี้ก็ได้เข้าไปในโลกวิญญาณ แล้วก็ไปเรียกวิญญาณของลูกชายเนี่ยให้กลับมา มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้ววิญญาณน่ะมันกลับมาในรูปแบบที่ต้องอยู่ในร่างของคนเท่านั้น ซึ่งวิญญาณของลูกชายของเขาเนี่ยก็กลับมาในร่างของเขาเอง คือมาอยู่ในร่างของตำรวจคนนี้นั่นเองนะครับ เงื่อนไขของการเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ใครกลับมา ต้องเอาคนคนนั้นเนี่ยมาแตะที่แก้วนั้นด้วย แล้วก็เราเนี่ยไปเรียกวิญญาณของเขาในโลกวิญญาณ เพื่อให้วิญญาณของเขาเนี่ยกลับเข้ามาสู่ร่างของตัวเองด้วยนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวของนายตำรวจคนนี้ก็ได้จบไปนะครับ เขามาตามหาลูกชาย ซึ่งรัฐเนี่ยก็คือหนึ่งคนที่เล่นผีถ้วยแก้วในวันแรก ก็จะเหลืออีกสองคน นั่นก็คือแดนนี่กับต้นนั่นเอง ซึ่งแดนนี่เนี่ยเขาก็มีอาการนอนไม่หลับเหมือนกัน ถ้าเขาเผลอหลับไปเนี่ยก็จะถูกผีมาเล่นงาน ซึ่งเขาก็เป็นรายต่อไป ก็หลังจากนั้นก็เป็นต้นนั่นเอง ผมงงมากเลย เขาเจอผีเนี่ยมาหลอกตอนที่เขาเนี่ยกำลังมีเซ็กอยู่นะครับ จนทำให้เขาเนี่ยตื่นตัวแล้วก็ไม่ยอมนอน แต่จู่ๆเนี่ยผีที่มาหลอกเขามันก็ไม่ใช่ผีผู้หญิงที่มาหลอกคนอื่นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ไม่ใช่คนที่มาเอาชีวิตรัฐ จริงๆแล้วผีผู้หญิงเนี่ยเป็นเมนหลักของเรื่อง ซึ่งก็จะได้เห็นใบหน้าของเธอชัดๆเนี่ยในตอนที่เขาเนี่ยมาเอาชีวิตรัฐนั่นเอง แต่คนที่มาเอาชีวิตของต้นนั้นเป็นผีนางรำครับ ซึ่งก็จะเป็นผีที่ต้นเนี่ยได้เห็นตอนที่เขาเล่นผีถ้วยแก้ว และเขาได้หลุดไปในโลกวิญญาณ เหมือนผีตัวนี้เนี่ยต้องการจะมาเอาเติ้ลเนี่ยไปอยู่ในโลกวิญญาณด้วย ซึ่งตอนที่ต้นตายเนี่ยเขาไม่ได้หลับนะครับก็ทำให้ผมสงสัยว่าสรุปแล้วมันต้องหลับหรือไม่หลับกันแน่ หรือเขาเพียงแค่เคลิ้มเคลิ้มยังไงก็ต้องตายอยู่ดี ใครได้ยุ่งกับผีถ้วยแก้ว คนคนนั้นก็จะไม่สามารถหลับได้ เพราะผีในโลกวิญญาณเนี่ยจะตามมาหลอกมาหลอนนั่นเองนะครับ อ่ะโอเค กลุ่มเล่นผีถ้วยแก้วกลุ่มแรกและจบลงหลังจากที่ทุกคนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ก็จะตัดมาที่พี่น้องคู่หนึ่งซึ่งก็เกี่ยวข้องกับงานปาร์ตี้ในวันนั้นด้วย ซึ่งพี่น้องคู่นี้มีชื่อว่าเบล แล้วก็แซมนะครับ ซึ่งเบลเนี่ยเป็นแฟนของเดนนี่ แต่ตัวหนังเนี่ยก็ได้เฉลยว่าจริงๆแล้วเบลไม่ใช่เบลที่แท้จริง เพราะว่าเบลเนี่ยเคยเล่นผีถ้วยแก้วในตอนที่เธอนั้นยังเด็ก จึงทำให้มีดวงวิญญาณเข้ามาสิงอยู่ในร่างของเธอ และตัวของเธอเนี่ยก็หลุดไปในโลกวิญญาณ หมอดูที่มีชื่อว่าหม่อมเนี่ยก็ต้องมาช่วยอีกแล้ว เพราะเธอเนี่ยรู้ดีเกี่ยวกับศาสตร์พวกนี้ ซึ่งหมอดูเนี่ยก็มาทำพิธีเล่นผีถ้วยแก้วนี่แหละนะครับ และเธอกับแซมเนี่ยก็ได้ช่วยกันจับเบลที่ผีเนี่ยมาสิงร่างอยู่ ให้มาแตะผีถ้วยแก้ว แล้วก็มาเรียกวิญญาณของเบลจริงๆเนี่ยให้กลับสู่ร่างของตัวเอง อันนี้ต้องบอกว่าฉากตบตีกันเนี่ยตลกมากเลยนะครับ ฉากที่พยายามฉุดกระชากลากถูกันเพื่อให้เอามือมาแตะถ้วยแก้วเนี่ย หลังจากนั้นก็ตัดมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอาริน ซึ่งอารินเนี่ยเป็นเพื่อนของเบล ตัวของเธอเนี่ยก็มีอาการนอนไม่หลับเหมือนกัน ถ้านอนแล้วก็จะเห็นผี เบลเนี่ยก็เลยแนะนำให้เธอมาเล่นผีถ้วยแก้ว ซึ่งในตอนที่อารินเนี่ยเล่นผีถ้วยแก้ว เธอก็ได้เจอกับผีเหมือนกัน แต่เธอสัมผัสได้ถึงผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่เขานั้นมีชื่อว่าไทย ซึ่งไทยเนี่ยก็กำลังเล่นผีถ้วยแก้วเหมือนกัน ทำให้เขาทั้งสองคนเนี่ยเจอกันในโลกวิญญาณ ซึ่งมันก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมทั้งสองคนเนี่ยถึงต้องมาเจอกันในโลกวิญญาณด้วย เพราะว่าการที่พวกเขาเนี่ยไม่นอน ความทรงจำของพวกเขาเนี่ยมันหายไป เบลก็เลยต้องพาอารินเนี่ยไปหาหม่อมครับ เพื่อให้หม่อมนั้นช่วย ซึ่งทุกคนในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องมาขอให้หม่อมเนี่ยช่วยหมดเลย รวมถึงไทยด้วย เพราะว่าหม่อมเนี่ยไปออกทีวีจึงทำให้ทุกคนนั้นรู้จักว่าหม่อมเนี่ยสามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้อะไรประมาณนั้น ไทยก็เลยมาหาหม่อม และหม่อมเนี่ยก็แนะนำให้ไทยได้รู้จักกับเติ้ลครับ ซึ่งเติ้ลเนี่ยเป็นน้องชายของต้นที่อยู่ในงานปาร์ตี้ในตอนต้นเรื่อง ซึ่งเขาก็คือหนึ่งคนที่เจอดวงวิญญาณเนี่ยเข้ามาหลอกมาหลอนแล้วก็ไม่สามารถนอนได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สงสัยว่าเอ๊ะเติ้ลเนี่ยได้เล่นผีถ้วยแก้วด้วยไหม ทำไมเขาถึงต้องเจอผีด้วย ทำไมเขาถึงไม่ได้นอน เติ้ลก็เลยเล่าให้ไทยได้ฟังว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยไม่ใช่เติ้ลนะครับ แต่เป็นดวงวิญญาณที่มาจากโลกวิญญาณเข้ามาอยู่ในร่างของเติ้ล จริงๆแล้วเติ้ลเนี่ยตายไปนานแล้ว วิญญาณที่อยู่ในร่างของเติ้ลเนี่ยเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งที่รับบทโดยเบียร์เดอะไวท์นะครับ ซึ่งผมจำชื่อของเธอไม่ได้ ถ้าใครไปดูแล้วจำชื่อของเธอได้เนี่ยช่วยคอมเมนต์ลงมาหน่อยนะครับ เผื่อผมมาทำคลิปสปอยเต็มๆแล้วเนี่ยจะได้เรียกถูก ซึ่งเบียร์เดอะไวท์เนี่ยเธอเป็นสาวออฟฟิศที่เธอนั้นเคยทำงานหนักมากๆ แล้วก็มีเพื่อนในออฟฟิศคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเปรม วันหนึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้มาเล่นผีถ้วยแก้วด้วยกัน จนมาเจอผี ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้ตารางผีถ้วยแก้วเนี่ยมันหาง่ายมากๆเลยในเรื่องนี้ และมันก็ต้องเจอผีทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ยังคงทำงานปกติ แต่เบียร์เดอะไวท์เนี่ยก็เผลอหลับไปนะครับ จนทำให้เธอนั้นถูกวิญญาณเอาไปอยู่ด้วยในโลกวิญญาณนั่นเอง ส่วนคนชื่อเปรมเนี่ยก็ต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่หลับ และวิญญาณของเบียร์เดอะไวท์เนี่ยที่ได้มาอยู่ในโลกวิญญาณ เธอมาเห็นว่าครอบครัวของต้นกับเติ้ลเนี่ยในวันที่เติ้ลกำลังจะเสียไปในตอนที่เขานั้นยังเด็กครอบครัวของเขาเสียใจมากวิญญาณของเบียร์เดอะไวท์เนี่ยจึงเลยอยากช่วยนะครับก็เลยมาอยู่ในร่างของเติ้ลจนทำให้เธออยู่ในร่างของเติ้ลมาจนถึงณปัจจุบันนี้เลยหลังจากนั้นเนี่ยมอมก็เลยได้นัดให้อรินกับไทยเนี่ยมาเจอกันจนทำให้ทั้งสองคนนั้นเล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันนะครับแล้วก็ได้เห็นความทรงจำในอดีตว่าจริงๆแล้วไทยเนี่ยเคยขับรถชนผู้หญิงคนหนึ่งจนเสียชีวิตและเขาก็ขับหนีไปซึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นลูกสาวหรือว่าเป็นน้องสาวของอรินนะครับจึงทำให้อรินเนี่ยจำไทยได้ซึ่งเรื่องที่เขานั้นเกี่ยวข้องกันที่เรื่องย่อได้บอกไว้ก็คือเรื่องนี้แต่ว่าอรินเนี่ยก็ไม่เลือกที่จะแก้แค้นไทยนะครับก็ปล่อยไทยไปและเธอก็ไปนอนหลับประมาณว่าเธอเนี่ยก็ไม่ได้อยากอยู่แล้วเมื่อรู้ความจริงเธอก็อยากตายอะไรประมาณนั้นอันนี้คือปมของแต่ละคนนะครับผมมันยังไม่จบนะของคนเก่ามันก็ยังมีปมอยู่อย่างเบลเนี่ยที่เหมือนจะจบแล้วที่วิญญาณของตัวเองกลับเข้าร่างของตัวเองแต่ก็ยังมามีเฉลยอีกว่าเธอเนี่ยพยายามจะพังพิธีที่อรินกับไทยเล่นผีถ้วยแก้วด้วยกันเธอพยายามขัดขวางครับเพราะเธอต้องการเอาร่างของอรินเนี่ยให้น้องสาวของเธออย่างแซมตอนแรกเนี่ยผมดูผมก็งงทำไมต้องเอาร่างให้แซมด้วยเขาก็มาเฉลยว่าแซมเนี่ยเสียไปแล้วแต่ไม่ได้เล่าว่าเสียเพราะอะไรเล่าว่าเสียเพราะหลับแล้วก็ตายแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาได้ย้อนไปได้บอกว่าจริงๆแล้วแซมเนี่ยเสียไปตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วครับในตอนที่พวกเขาเนี่ยเล่นผีถ้วยแก้วกันแล้วมีผีมาเอาร่างของเบลไปเบลเนี่ยก็เลยจัดการกับแซมโดยที่เธอนั้นไม่รู้ตัวและถ้าเกิดว่าแซมนั้นตายไปแล้วในตอนที่แซมเนี่ยอยู่ในงานปาร์ตี้นั่นคือแซมไหนแซมที่คุยกับหม่อมเป็นใครกันแน่และแซมที่มาช่วยหม่อมจับเบลให้เล่นผีถ้วยแก้วให้วิญญาณของเบลที่แท้จริงเนี่ยกลับคืนมาเป็นแซมไหนล่ะและแซมเนี่ยตายไปตั้งนานแล้วอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสงสัยนะครับว่าสุดท้ายแล้วแซมที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นผีมาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าเพราะว่าแซมเนี่ยตายไปนานแล้วนั่นเองอันนี้คือจุดหนึ่งที่หนังเนี่ยอยู่ดีๆก็มาปมนี้เฉยเลยอีกปมนึงก็คือปมของหม่อมนะครับซึ่งตัวของหม่อมเนี่ยเธอจะเห็นวิญญาณอะไรแบบนี้มาตั้งแต่ที่เธอนั้นยังอายุน้อยๆแล้วแล้วก็มักจะถูกทุกคนเนี่ยรังแกพ่อก็ไม่ชอบที่เธอนั้นเป็น แอล จี บี ที คิว นะครับซึ่งตัวของหม่อมเนี่ยก็สามารถมองเห็นดวงวิญญาณได้โดยที่เธอนั้นไม่ต้องไปที่โลกวิญญาณเลยในตอนที่หม่อมเนี่ยยังอายุน้อยๆเนี่ยหม่อมเคยเจอกับดวงวิญญาณของเบียร์เดอะไวท์ด้วยก่อนที่เบียร์เดอะไวท์เนี่ยจะไปอยู่ในร่างของเติ้ลนะครับซึ่งไทม์ไลน์มันก็ไม่ได้งงอะไรนะตอนนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวของหม่อมยังอายุน้อยๆอยู่และเบียร์เดอะไวท์เนี่ยยังไม่ได้ไปเข้าร่างของเติ้ลซึ่งหม่อมอายุมากกว่าเติ้ลอยู่แล้วแต่มันก็มีการเฉลยปมตรงนึงที่ว่าหม่อมเนี่ยหลุดเข้าไปในโลกวิญญาณแต่กลับไปเจอตัวเองครับที่เป็นอยู่ในวัยเรียนแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยฉันเนี่ยไม่อยากกลับไปแล้วฉันเหนื่อยแล้วแต่ตัวของหม่อมในวัยเด็กเนี่ยก็บอกว่ากลับไปเถอะเธอทำดีที่สุดแล้วและหม่อมที่หลุดเข้ามาในโลกวิญญาณแล้วมาเจอกับตัวเองในโลกวิญญาณเอาแล้วใครคือหม่อมตัวจริงกันแน่ทำไมมีหม่อมสองวัย อยู่ในโลกทั้งความจริงและโลกวิญญาณ หรือเป็นจิตใต้สำนึก ก็คือประมาณสื่อให้รู้ว่าหม่อมเนี่ยมีสัมผัสพิเศษอยู่ได้ทั้งสองภพเลย อันนี้ไม่รู้ตัวหนังต้องการจะสื่อยังไงนะครับ เพราะว่าในตอนแรกเนี่ยที่รัฐเนี่ยเขาได้เสียชีวิตไป วิญญาณของเขาก็วนเวียนอยู่ในโลกวิญญาณ แต่ว่าหม่อมในวัยเด็กเนี่ยก็ได้มาบอกให้รัฐเนี่ยตามเสียงนั้นไป ไม่รู้ว่าหม่อมเขาได้มาในโลกวิญญาณเพื่อมาเรียกวิญญาณของรัฐให้ไปเจอพ่อหรือเปล่า ผมคิดว่าหนังเนี่ยอาจจะสื่อประมาณนั้น แต่พอมาใช้หม่อมเดียวกันสองวัยแล้ว ก็เลยรู้สึกงงๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตัวหนังเนี่ยก็ได้ทิ้งท้ายไว้แค่ว่าเบลที่เคยโทษตัวเองว่าเคยทำให้น้องสาวของตัวเองเนี่ยต้องตาย หม่อมเนี่ยก็พยายามบอกให้เบลเนี่ยปล่อยวางซะ ส่วนคนอื่นที่ไม่อยากอยู่ก็แค่หลับไป แล้วก็ตายไปเท่านั้น ไม่ได้มีการบอกต่อว่าไอ้ผีผู้หญิงเนี่ยมันต้องการอะไรกันแน่ แต่ผีส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องการร่างนะครับ ต้องการเข้ามาอยู่ในร่างของคนอื่นแทน แต่ผีผู้หญิงเนี่ยเหมือนมันต้องการฆ่าเฉยๆ ก็ไม่ได้บอกว่ามันต้องการอะไรหรือมีวิธีแก้ไขอะไรยังไงไหม และตอนจบก็เหมือนเอาฉากที่เหลือๆเนี่ยมาให้เราได้ดู เป็นฉากของเปรมเพื่อนของเบียร์เดอะวอยซ์เนี่ยที่เขานั้นพยายามหาวิธีที่เขานั้นไม่ต้องหลับ เพื่อที่เขาจะไม่ต้องเห็นผีนั่นเอง เนื้อเรื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ มันมีความที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาต้องการสื่ออะไร ตรงนี้ทำทำไม ตรงนี้ไปยังไง แม้ว่าตัวผู้กำกับเนี่ยพยายามให้ปมของทุกคนทั้งหมดเนี่ยมันเรียงสอดแทรกเข้าด้วยกัน แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เคลียร์อยู่ดีนะครับ ผมคิดว่าทุกคนอย่างที่ฟังผมก็อาจจะงงไปด้วย ไว้ผมมีโอกาสตอนที่หนังเนี่ยออกจากโรงแล้ว จะมาทำคลิปเรียบเรียงให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ในช็อตที่ผมค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าใจแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ไปดูแล้ว ทุกคนให้กี่คะแนน ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ วันนี้เนี่ย Don't Sleep มึงนอน มึงตาย เข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ ถ้าใครอยากรับชมก็ไปลองดูกันได้ ก่อนหน้านี้ภาพยนตร์เรื่องวัยเป้ง ภาคสอง ซึ่งวัยเป้งเนี่ยยังดูสนุกกว่าเรื่องนี้อีกนะครับ ผมให้ไว้ที่ สี่เต็มสิบ ถ้าใครยังไม่เคยฟังคลิปรีวิวของผม เดี๋ยวผมจะแนะนำเอาไว้ให้ เผื่อมีใครตัดสินใจอยากไปดูหรือไม่ไปดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ